นะคะมาต่อกันที่จังหวัดลำพูนค่ะคุณผู้ชม ทางด้านของหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดลำพูนนะคะได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนในพื้นที่บ้านแม่เมยตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะ ที่โรงเรียนบ้านแม่เมยหมู่ที่ 6 ตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะเป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว โดยออกหน่วยให้บริการในรูปแบบ New Normal นะคะลดความเสี่ยงและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยตรวจรักษาสุขภาพประชาชนทั้งการให้บริการรักษาตรวจโรคบริการด้านทันตกรรมรวมถึงการออกให้บริการทำหมันสุนัขและแมวเพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลให้ได้รับการบริการอย่างทั่วถึงรวดเร็วค่ะ
โอกาสนี้ได้มอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่ยากไร้และได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มอบรถจักรยานแก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ พร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับแก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 3 ราย โดยมี 1 รายที่เป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ อาศัยอยู่ที่บ้านแม่เมยตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ